สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม FootballLife ครับทัศนบันด้านกีฬาฟุตบอลนะครับ ก็มาถึงช่วงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 14 ของฤดูกาลนะครับ จะระเบิดศึกกันในช่วงกลางสัปดาห์นี้กันเลยนะครับ ไล่ไปตั้งแต่คืนวันอังคารวันนี้ไปจนถึงคืนวันพฤหัสโน่นเลย 10 คู่ 10 สนามใครเจอใครบ้าง แล้วทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลโดยแอดมินพ่ออุ้มจะเป็นอย่างไร ไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรก คืนนี้ตี 2:30ตามเวลาในประเทศไทยนะครับ สาริกาดงนิวคาสเซิล เป็นทีมเดียวที่ยังไม่ชนะใครในฤดูกาลนี้นะครับ แล้วเกมล่าสุดก็บุกไปแพ้อาร์เซนอลมา0-2ทำให้เอ็ดดี้ฮาวนะครับผู้จัดการทีม คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามารักษา ที่เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งเนี่ยนะครับ จะต้องพาทีม เก็บชัยชนะให้ได้ แล้วครานี้เนี่ยเป็นการเจอกัน ของ 2 ทีมท้ายตารางนะครับ นอริชเองเนี่ยมี 9 แต้มนะครับ แล้วก็นอริชชนะมาแล้ว 2 นัดในฤดูกาลนี้นะช่วงแรกก็ย่ำแย่ไม่แพ้กับนิวคาสเซิลแต่นิวคาสเซิลเนี่ยหนักไปทางเกมที่มันเสมอกันซะมากกว่า 6 แต้มที่มีก็คือจากการเสมอทั้งหมดเลยนะครับ เพราะนั้นเอาแหละไม่ต้องฟันธงอะไรมากนะครับ ทั้ง 2 ทีมเป็นทีมอันดับ 19 และ 20 มาเจอกันในบ้านของนิวคาสเซิลผู้จัดการทีมคนใหม่บวกกับเสียงเชียร์ของทูนอาร์มี่ที่เซนต์เจมส์พาร์ค ก็น่าจะทำให้นิวคาสเซิลน่าจะ มีกำลังในการที่จะพิสูจน์ตัวเอง รวมถึงการ กระตือรือร้นที่จะคว้า 3 คะแนนแรกในฤดูกาลนี้ให้ได้ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ แอดมินฟันธงแบบเข้าข้างเจ้าบ้านไปเลยนะครับ ผมให้นิวคาสเซิล2นอริชซิตี้1ครับ น่าจะเป็น 2 ทีมที่อยู่ท้ายตารางและสู้กันมันสนุกเหมือนกันนะครับ ขยับไปที่ตี 35 นาทีคืนนี้นะครับลีดส์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับคริสตัลพาเลสนะครับ ลีดส์นัดล่าสุดเนี่ยเสมอมา 0-0 นะครับ ส่วนคริสตัลพาเลสก็แพ้ให้กับแอสตันวิลล่าไปแบบฉิวเฉียดนะครับ แต่ดูภาพรวมแล้วนะครับ จากต้นฤดูกาล มาจนถึงตอนนี้ทั้ง 2 ทีมดูดีขึ้นนะครับ ในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยลีดส์มักจะสเปะสปะนะครับ ตอนนี้ลีดส์อยู่อันดับ 17 มี 12 คะแนน แต่คริสตัลพาเลสของแพทริกเวียร่าเนี่ยมีถึง 16 แต้มอยู่อันดับ 11 นะครับ เพราะฉะนั้นดูในเรื่องของผลงานแล้วนะครับคริสตัลพาเลสทีมเยือน ดีกว่านะครับ ดีกว่า แต่ว่าประตูเสียเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับพาเลสเสียไปถึง 19 ลีดเสียไปถึง 20 เพราะฉะนั้นเกมคู่นี้ผมมองว่ามันออกได้ 3 หน้านะครับพาเลสเองอย่างเกมล่าสุด ก็ เหมือนจะดีแต่มันก็ดีไม่สุดนะครับ เพราะว่าครองบอลบุกกดดันใส่แอสตันวิลล่าได้จะแทบตลอดนะครับครองบอลนี้น่าจะ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำแต่ กองหน้าไม่คมครับ นะคริสตัลพาเลซจะมีปัญหาเรื่องของกองหน้าไม่คม ส่วนลีดส์ครับปีนี้ก็ไม่ได้แตกต่างจากพาเลซมากนักนะครับผลงานสวนทางกับปีที่แล้วอย่างสิ้นเชิง นั่นคือสิ่งที่ มาเซโลบิลซาผู้จัดการทีมของเจ้าบ้านจะต้อง เรียกว่าอะไรล่ะ เข้มงวดกวดขันกับลูกทีมหน่อยนะครับในทุกๆตำแหน่งนะครับกองหน้าไม่ยิงแถมกองหลังเสียประตูง่ายอีก อ่ะเพราะนั้น มันก็อยากจะเอาใจเชียร์ลีดส์นะครับเอาใจช่วยลีดส์เหมือนกันนะครับแต่ก็ดูแล้วมันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ มีโอกาสจะแบ่งแต้มกันค่อนข้างสูงนะครับผมให้ลีดส์ยูไนเต็ด2คริสตัลพาเลซ2ครับ หลังจากผ่านคืนนี้ไปนะครับไปดูคืนวันพุธมีหลายคู่หน่อยนะครับคืนวันพุธเข้าเช้าวันพฤหัสนะครับเริ่มกันตี 2:30เซาท์แฮมป์ตันเจอกับเลสเตอร์ เซาเนี่ยเพิ่งจะแพ้ลิเวอร์พูลมา 0-4 นะครับส่วนเลสเตอร์เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะวัตฟอร์ดมา 4-2 ก็เป็นทีมที่ผีเข้าผีออกนะครับสำหรับเลสเตอร์ผมว่ามาเจอกับเซาท์แฮมป์ตันชั่วโมงนี้แม้ว่านักบุญจะแพ้ลิเวอร์พูลมาค่อนข้างขาดแต่ไม่ใช่งานง่ายของลูกทีมของโรเจอร์สแน่นอนนะครับและผมเชื่อว่าเกมนี้ น่าจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์จิ้งจอกสยามเล็กๆนะเพราะฉะนั้นผมให้เซาท์แฮมป์ตัน1เลสเตอร์ซิตี้1ครับไม่ต้องวิเคราะห์อะไรกันเยอะเลยคู่นี้ ไปอีก1คู่นะครับตอนตี 2:30คืนวันพุธนะครับวูฟแฮมป์ตันเจอกับเบิร์นลี่นะครับวูฟเนี่ยนัดล่าสุดเสมอกับนอริชทีมท้ายตารางมา 0-0 นะครับพลาดโอกาสที่จะทำแต้มไล่จี้เวสต์แฮมเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับส่วนเบิร์นลี่เอง เกมที่เทิร์ฟมัวนั้นเลื่อนนะครับเนื่องจาก ปัญหาสภาพอากาศนะครับเกมกับสเปอร์ก็ถูกเลื่อนออกไปเพราะนั้นก็ได้พักมาเต็มๆเรื่องของพละกำลังวูฟน่าจะเป็นรองเบิร์นลี่นะครับแต่ทีนี้ ด้วย สภาพของนักเตะด้วยความมั่นอกมั่นใจนะครับน่าจะมาทางฝั่งของวูฟแฮมป์ตันมากกว่าเบิร์นลี่ทีมเยือนนะครับเบิร์นลี่เนี่ยมีเพียงแค่9คะแนนนะครับแล้วก็อยู่อันดับ18โซนตกชั้นด้วยนะครับ ยิงได้14เสียไป20ส่วนวูฟเนี่ยนะครับยิงประตูได้อาจจะยิงได้น้อยกว่าเบิร์นลี่นะครับแต่เกมรับเนี่ยเสีย12ก็คือเสียน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็ สกอร์ที่มันเกิดขึ้นไม่น่าจะขาด นะครับแต่ว่าผมก็เอ็นเอียงไปทางฝั่งวูฟแฮมป์ตันน่าจะเบียดเข้าเส้นชัยไปได้หรือ โอกาสที่จะเสมอกันก็มีค่อนข้างสูงนะครับเพราะนั้นให้ เลือกไปทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับน่าจะอาศัยความเป็นเจ้าบ้านแล้วก็เบียดเก็บ3คะแนนได้นะครับผมให้วูฟแฮมป์ตัน2เบิร์นลี่1ครับ ตี 2:30คืนวันพุธเช่นกันนะครับวัตฟอร์ดแตนอารวาสนะครับแม่ชนะแมนยูทำให้โซชาตกงานแต่ก็ล่าสุดดันบุกไปแพ้เลสเตอร์มาด้วยสกอร์ใกล้เคียงกันนะครับชนะแมนยู 4-1 แพ้เลสเตอร์ 2-4 เจอกับเชลซีที่เพิ่งจะสะดุดในเกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอกับแมนยูมา1-1 ก็เอายังไงดีนะครับมือวัตฟอร์ดมันเป็นทีมที่ดีเป็นทีมที่ดีมีรูปแบบการเล่นที่ค่อนข้างชัดเจนทีมเวิร์กชัดเจนนะครับเกมรุกก็ยิงได้ถึง18ประตูนะครับถ้าเทียบอันดับทีมล่างๆเนี่ยวูฟแฮมตันยิงได้มากกว่าไบรตันทีมอันดับ9นะครับยิงได้มากกว่าวูฟแฮมตัน แล้วก็อาร์เซนอลทีมอันดับ5ซะอีก นะครับเพราะฉะนั้นเชลซี ที่กองหลังเหนียวและเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกเพิ่งจะเสียไปแค่5ประตูเท่านั้นเนี่ย จะเอายังไงดีนะครับวัตฟอร์ดเล่นในบ้านดีนะครับปีนี้ถือว่าใช้ได้เลยแหละและเกมที่ชนะแมนยูนั้น เราก็มองได้2อย่างว่า1วัตฟอร์ดเล่นดีกับ2แมนยูเล่นแย่ แต่ท้ายที่สุดแล้วกองหน้าของวัตฟอร์ดเขายิงได้เพราะฉะนั้น เกมที่บุกไปแพ้เลสเตอร์ก็อาจจะมั่นใจเกินไปนะครับแล้วก็เลยโดนเจ้าบ้านจิ้งจอกสยามเนี่ยกัดเอาซะแผลเวอะหวะหมดนะครับ มาเจอกับเชลซีชั่วโมงนี้ผมก็มองว่านะครับแม้วัตฟอร์ดจะผลงานในบ้านระยะหลังดูดีขึ้น แต่กันด้วยความที่เชลซีเป็นทีมที่เสียประตูค่อนข้างยาก นะครับโดยเฉพาะการมาเจอกับทีมระดับนี้ผมว่าลูกทีมของโทมัสทูเคิล น่าจะต้องเคี่ยวเข็นหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าพลาดเนี่ย อาจจะโดนเชลซีอาจจะโดนแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลแซงขึ้นไปก็ได้นะครับ แล้วก็ด้วยความที่ เพิ่งจะพลาดมากับเกมที่เจอกับแมนยูนะครับผมก็เลยเชื่อว่าเชลซี น่าจะเอาชนะวัตฟอร์ดได้นะครับแต่สกอร์ที่ให้ ผมให้วัตฟอร์ด1เชลซี2ครับหรืออาจจะเป็น 1-0 2-0 ประมาณนี้แต่ให้วัตฟอร์ดหน่อยเพราะว่าเล่นในบ้านอาจจะมีประตูมาฝากแฟนๆนะครับให้วัตฟอร์ด1เชลซี2ครับ ตี 2:30 คืนวันพุธนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมอันดับ4ของตารางนะครับจะเปิดบ้านเจอกับไบรตัน เวสต์แฮมเนี่ยเริ่มมีสะดุดให้เห็นนะครับแพ้ วูฟแฮมตันนะครับแล้วก็ ล่าสุดก็แพ้แมนซิตี้นะครับแม้ว่าจะสู้กับแมนซิตี้ได้ ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งแต่ก็ด้วยความที่ เวสต์แฮมเองนะครับ มักจะ มีปัญหาในเรื่องของการแบกรับความกดดันนะครับเวลาเจอทีมใหญ่ๆเนี่ยผลงานมัก เหมือนเขาว่าอะไรเล่นดีแต่ผลงานมันไม่ดี ใช้คำนี้แล้วกัน แล้วประตูที่เวสต์แฮมยิงได้นะคือยิงได้24นะครับเสียไปถึง16เจอกับไบรตันที่ประตูกองหน้าอาจจะยิงได้น้อยกว่าเวสต์แฮมเกือบครึ่งหนึ่งก็ครึ่งหนึ่งพอดีนะครับเพราะว่าไบรตันยิงได้12ลูก แต่ลูกที่เสียเนี่ยไบรตันเสียไป14เพราะฉะนั้นกองหลังพอๆกันนะครับเวสต์แฮมดูคมกว่า ก็เชื่อว่าเกมนี้ถ้าเวสต์แฮม หวังที่จะ ลุ้น top 4 ตามที่เดวิดมอยส์บอกเนี่ยนะครับก็คงจะต้อง ใส่เต็มที่กับไบรตันนะครับเพราะไบรตันเนี่ยเป็นทีมจอมเสมอมากล่าสุดก็เพิ่งจะเสมอกับลีดส์ไปอีก 0-0 นะครับถ้ากองหน้าเวสต์แฮมทำงานก็เชื่อว่าน่าจะมี 3 แต้มนะครับแต่ถ้ากองหน้าไม่ทำงาน มีโอกาสแล้วใช้โอกาสเปลืองเนี่ยก็อาจจะโดนไบรตันบุกมายันเสมอได้เช่นกันนะครับแต่เอาละเชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่เวสต์แฮมคงจะต้อง เข้าฝักแล้วนะครับเพราะนั้นสกอร์ที่ผมให้เวสต์แฮม2ไบรตัน1ครับ ไปที่คู่เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้นะครับจะขยับมาเล่นกันตอนตี 35 นาทีคืนวันพรุ่งนี้นะครับคือคืนวันพุธเข้าเช้าวันพฤหัสเอเวอร์ตันจะเปิดกูดิสันพาร์คเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ ท็อฟฟี่สีน้ำเงินของราฟาเอลเบนิเตสครับ5นัดหลังสุดแพ้ไปถึง4นะครับแพ้ไปถึง4นัดแล้วก็เสมอไป1เรียกว่า 6-7 นัดหลังเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะครับเอเวอร์ตันมาเจอกับลิเวอร์พูลที่ผลงานต้องบอกว่าตอนนี้ทำคะแนนไล่หลัง ทางด้านของเชลซีเหลือเพียงแค่2คะแนนแล้วนะครับเพราะนั้นเป้าหมายของลิเวอร์พูล ก็คือการทำคะแนนกดดันเชลซีต่อไปนะครับเชลซีเนี่ยเล่นตอนตี 2:30 ลิเวอร์พูลเล่นตอนตี 35 นาทีห่างกันประมาณ45นาทีก่อนคิกออฟนะครับเพราะนั้น ในเรื่องของผลการแข่งขันอาจจะยังไม่ได้ตัดสินแล้วก็กดดันอะไรกันมากแต่ลิเวอร์พูลก็ต้องมีหน้าที่ที่จะต้อง ทำคะแนนไล่ต่อไปนะครับเพราะว่าลงแข่งเนี่ยในเวลาตี 35 นาทีเนี่ยแมนซิตี้ก็ลงนะครับ เอายังไงดีนะครับ แม่เอเวอร์ตันผลงานมันย่ำแย่ก็จริงผลงานย่ำแย่ก็จริงนะครับ แต่ก็ด้วยความที่คำว่าเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้มันไม่มีอะไรง่ายสำหรับลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะครับ ก็ ผมเนี่ยอยากจะให้ลิเวอร์พูลชนะแล้วก็คิดว่าลิเวอร์พูลต้องชนะ แต่ก็ด้วยความที่มันเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้เป็นดาร์บี้แมตช์ของเมืองลิเวอร์พูล ก็เลยคิดว่าเกมคู่นี้นะครับ มันก็มีเกมวันเสาร์อาทิตย์รออยู่ด้วย มองยากมากนะครับมองยากมาก เอาแล้วงี้แล้วกันนะครับผมฟันธงแบบว่ารักพี่เสียดายน้องนะครับผมฟันธงให้เอเวอร์ตัน1ลิเวอร์พูล1ครับ แต่ในใจผมเนี่ยคิดว่ายังไงลิเวอร์พูลน่าจะเหนือกว่าอยู่แล้วแล้วก็ดีไม่ดีถ้าลิเวอร์พูลชนะเอางี้แล้วกัน ผมฟันธงให้ 1-1 แต่ถ้าลิเวอร์พูลจะชนะ ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะชนะแบบขาดลอยแล้วก็อาจจะทำให้ราฟาเอลเบนิเตสเนี่ยถึงขั้นตกงานเลยนะครับเอาแบบนี้แล้วกันนะครับมองฝากทัศนะเพิ่มเติมเอาไว้นะครับ ตี 35 นาทีพร้อมกับลิเวอร์พูลครับทีมรองจ่าฝูงอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะบุกไปเยือนวิลล่าพาร์คของสตีเฟนเจอราร์ดครับ ยังไงดีครับเจอราร์ดตั้งแต่โยกจากกลาสโกเรนเจอร์มาคุมแอสตันวิลล่าเนี่ยเก็บ6แต้มเต็มนะครับ ชนะคู่แข่งมายิงประตูได้นัดละ2ลูกนะครับนัดล่าสุดนี้ก็นำ 2-0 แต่ว่าโดนตีไข่แตกในช่วงท้ายแต่ก็เก็บ3แต้มได้นะครับเจอราร์ดมาคุมทีมเนี่ยใช้ระบบ 4-3-3 ครับ แต่ทั้ง2นัดที่ลงทำการแข่งขันลูกทีมของสตีเฟนเจอราร์ดครองบอลได้น้อยกว่าคู่แข่ง นะครับอย่างเกมก่อนหน้านั้นที่ ชนะ 2-0 ก็ เล่นในบ้านแต่ก็ครองบอลได้น้อยกว่าคู่แข่งนะครับแต่สุดท้ายก็เอาชนะได้นะครับรู้สึกจะเจอไบรตันถ้าจำไม่ผิดนะครับอย่างเกมล่าสุดบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซ ก็ครองบอลน้อยกว่านะครับแต่สุดท้ายก็ จบสกอร์ได้ก็เท่ากับว่ามันเป็นสูตรเป็นเทคนิคนะครับเป็นแท็กติกของสตีเฟนเจอราร์ดที่แบบไม่รู้แหละฉันเล่น 4-3-3 ก็จริงดูเหมือนว่าเปิดเกมรุกเต็มรูปแบบก็จริงแต่พอถึงเวลาเล่นแล้วเนี่ยนักเตะทุกคนก็เล่นกันแบบทีมเวิร์กนะครับช่วยกันตั้งรับช่วยกันเซตบอลช่วยกัน pressing นะครับแล้วก็ช่วยกันสนับสนุนเวลาที่จะเล่นเกมโต้กลับนะครับให้มันมีประสิทธิภาพที่สุด แล้วก็การเจอกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับก็เชื่อว่าน่าจะได้เป็นการเรียนรู้วิชาของสตีเฟนเจอราร์ด อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าได้เจอกับถือว่าเป็นบรมครูได้เลยนะครับเพราะว่าเจอราร์ดเองเจ้าตัวเองก็ยอมรับว่ามีการส่ง message ได้พูดคุยได้ อะไรกับเจอร์เก้นคล็อปอยู่แล้วสำหรับผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลแต่คราวนี้นะครับก็จะเป็นการวัดฝีมือของเจอราร์ดว่าดีพอหรือเปล่าถ้าเกิดว่าในอนาคต จะขึ้นมาเป็น ผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลซึ่งไม่รู้หรอกครับว่าจะเร็วๆนี้จะแทนเจอร์เก้นคล็อปเลยไหมหรืออีกหลายปีข้างหน้าโน้นก็ค่อยว่ากันแต่นี่คือบททดสอบครั้งแรกของเขานะครับเพราะการไปคุมทีมเรนเจอร์มันก็ พิสูจน์ได้ในระดับหนึ่งแต่มันคงจะมา เป็นข้อบ่งชี้อะไรไม่ได้มากนะครับแต่ทิศทางค่อนข้างชัดเจนคือรับแล้วโต้ช่วงนี้นะครับก็อยู่ที่ว่าเกมรุกของแอสตันวิลล่าจะทำงานไหมนะครับถ้าทำงาน ก็อาจจะสร้างปัญหาให้กับแมนซิตี้ได้บ้างนะครับเพราะว่าซิตี้เองเนี่ย ตั้งแต่เป๊ป ไม่ได้ซื้อกองหน้าตัวเป้าเข้ามานะครับ ในแบบพวกที่มันเป็นเกรดที่ใกล้เคียงกับกุนอาเกโร่นะครับ ก็อาจจะ ทำให้เกมรุกของแมนซิตี้เนี่ยมันไม่แสดวแห้วเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ายิงไปเนี่ย13 นัดยิงไป12 นัดเอาขออภัยครับ13 นัด ยิงไป29ยิงไป27 ประตูนะครับซึ่งน้อยกว่าเชลซีจ่าฝูงแล้วก็ลิเวอร์พูลอันดับ3นะครับแต่ว่า กับการที่มาเจอแอสตันวิลล่านะครับซึ่งต้องยอมรับกันตามตรงว่า แอสตันวิลล่าเป็นทีมที่เสียประตูค่อนข้างมากนะครับเสียไปถึง21 ประตูนะครับเสียมากกว่า ลีดส์และก็เบิร์นลี่ทีมท้ายตารางอีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นปัญหาที่คิดว่า เจอราร์ดจะต้องคุยกับพวกแนวรับให้ดีไม่ว่าจะเป็นทารอนมิงกัปตันทีมหรือคนอื่นๆในแนวรับรวมถึงพวก กองกลางนะครับตัวตัดเกมที่ต้องมาช่วย ไม่ให้ แผง back four ของวิลล่าโดนโจมตีมากนักนะครับ แต่จะเอาอยู่ไม่อยู่เนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นกันแน่นอนครับ บรรดากองแช่งทั้งหลายนะครับรวมถึงสาวกเดอะค็อปนะครับที่แอบปันใจเชียร์เฮียเจิดเนี่ยก็น่าจะเข้าข้างแอสตันวิลล่านะครับแต่ก็ด้วยความที่คุณภาพนักเตะนะครับ มันค่อนข้างจะสู้กันยากสักหน่อยหนึ่งนะครับสิ่งเดียวที่ เราจะต้องมาภาวนาและแอบลุ้นกันก็คือไม่ให้เกมรุกของวิลล่าไม่ให้เกมรุกของแมนซิตี้ทำงานมากนักนะครับเพราะนั้นก็อาจจะทำให้แอสตันวิลล่ามีโอกาสที่จะแบ่งแต้มได้นะครับ ฟันธงกันตามหน้าสื่อครับแม้ว่าใจจะแอบปันใจเชียร์ วิลล่าแล้วก็สตีเฟนเจอราร์ดก็ตามนะครับผมให้แอสตันวิลล่า1แมนเชสเตอร์ซิตี้3ครับนะสกอร์นี้อาจจะไม่ถูกใจหลายๆคนแต่ก็เชื่อว่า ต้องอยู่กับความเป็นจริงเนาะ คู่คืนวันพฤหัสเข้าเช้าวันศุกร์อีก2คู่นะครับตี 2:30 ท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเบรนท์ฟอร์ดกลับมาชนะอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนสเปอร์เกมล่าสุดก็ถูกเลื่อนออกไปนะครับเนื่องจากสภาพ อากาศไม่ได้แข่งกับเบิร์นลี่นะครับเพราะนั้นสเปอร์ก็จะแข่งเป็นนัดที่13ส่วนเบรนท์ฟอร์ด ทีมเยือนจะแข่งเป็นนัดที่14นะครับคะแนนห่างกันแค่3แต้มนะครับเบรนท์ฟอร์ดถ้าบุกไปชนะได้นะครับก็มีโอกาสที่จะ ทำคะแนนขึ้นไป แซงสเปอร์นะครับเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยยิงได้17เสีย17ลูกได้เสียบวก0แต่สเปอร์เนี่ยยิงได้11เสีย17นะครับคือลูกเสียเนี่ยเสียเท่ากันแต่ว่าลูกได้เบรนท์ฟอร์ดยิงได้เยอะกว่านะครับไม่น่าเชื่อว่าสเปอร์ที่มีทั้งแฮร์รี่เคนซงฮึงมินเนี่ย ฤดูกาลนี้ระส่ำตั้งแต่การเลือกผู้จัดการทีมผิดแล้วนะครับต้องมาใส่อันโตนิโอคอนเต้นะครับ ก็ติดลบไปถึง6นะครับสำหรับเจ้าบ้านสเปอร์เอาละครับสเปอร์นัดที่แล้วของคอนเต้ก็กลับมาชนะได้แล้วก็เชื่อว่าเกมนี้เบรนท์ฟอร์ดที่ระยะหลังนะครับแม้ว่าเกมล่าสุดจะชนะก็ตาม มันเป็นการชนะเอเวอร์ตันทีมที่กำลังระส่ำระสายแต่มาเจอกับสเปอร์ที่ได้คอนเต้มานะครับน่าจะ ต้านทานยากลำบากแล้วก็เชื่อว่าสกอร์ที่ได้นะครับสเปอร์น่าจะเอาชนะด้วยสกอร์2-0ครับผมให้สเปอร์2เบรนท์ฟอร์ด0ไปเลยนะครับ คู่สุดท้ายตอนตี 35ที่คืนวันพฤหัสเช้ามืดวันศุกร์นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำศึก บิ๊กแมตช์กับไอ้เป็นใหญ่อาร์เซนอลนะครับทั้ง2ทีมนี้แฟนทั้ง2ทีมต้องจับตากันให้ดีนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลกับ แมนยูนั้นตอนนี้คะแนนห่างกันเนี่ย5แต้มนะครับอาร์เซนอลอยู่อันดับ5มี23คะแนนส่วนแมนยูอยู่อันดับ8มี18คะแนนนะครับถ้าแมนยูหวังที่จะกลับมาลุ้น top 4ก็ต้องเก็บอาร์เซนอลไม่ฉะนั้นแล้วงานมันจะยากครับถามว่ามีหวังมันมีหวังแน่ครับเพราะว่า เกมนัดนี้เพิ่งจะเป็นนัดที่14ของฤดูกาลเท่านั้นนะครับแต่ถ้ายังหวังที่จะให้มันง่ายงานมันง่าย ก็ต้องเก็บ3แต้มให้ได้เหนืออาร์เซนอลเท่านั้นเพราะว่าเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับถ้าสกอร์เป็นอย่างอื่นไม่ว่าจะเสมอหรือแพ้เนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างเสียหายนะครับ แล้วก็ผลงานระยะหลังเราก็ต้องยอมรับว่า แมนยูเพิ่งจะมากระเตื้องนะครับอาร์เซนอลเนี่ย5นัดหลังสุดชนะ4แพ้ไปนัดเดียวก็คือแพ้ลิเวอร์พูลส่วนแมนยู แพ้ไป3ชนะ1แล้วก็เสมอ1ก็คือเกมล่าสุดที่เสมอกับ เชลซีนั่นเองนะครับลูกได้เสียพอๆกันนะครับอาร์เซนอล-2แมนยู-1นะครับแต่ประตูได้ของแมนยูจะยิงได้เยอะกว่าแต่ก็เสียเยอะกว่าเหมือนกัน ก็ดูยากครับเกมมีโอกาสที่จะแบ่งแต้มเสมอกันเหมือนกันเดี๋ยวต้องมาดูว่าทางด้านของแมนยูเนี่ย ผู้จัดการทีมจะเปลี่ยนจาก ไมเคิลคาริกเป็นราฟลังนิกแล้วหรือยังนะครับจะมีการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการแล้วหรือเปล่าถ้าไม่ทันแฟนๆของปีศาจแดงก็คงต้องไปรอลุ้นนัดสุดสัปดาห์นะครับที่จะเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับว่าราฟลังนิกจะได้กลับอาจจะได้มารับตำแหน่งอย่างถาวร ในช่วง 6 เดือนหลังของฤดูกาลนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าคืนนี้ราฟลังนิกยังไม่มาไมเคิลคาริกก็คงจะต้อง คุมทีมต่อไปแล้วถ้า ไมเคิลคาริกคุมทีมต่อการจัดทัพนะครับแม้ว่าจะเล่นในบ้านก็น่าจะต้องเน้นเอาผลงานเหมือนที่ผมเคยพูดไว้ในเกมที่แมนยูบุกไปเสมอเชลซีนั่นแหละว่าช่วงนี้คาริกรับหน้าที่ชั่วคราวก็คงต้องเน้นในเรื่องของผลการแข่งขันเป็นหลักเอาให้มันแพ้ยากไว้ก่อนนะครับถ้าชนะได้ก็ชนะแต่ถ้าชนะไม่ได้ก็ห้ามแพ้เอาไว้ก่อนนะครับก็เชื่อว่า ด้วย ผลงานด้วยบรรยากาศของทีมที่มันอาจจะเริ่มดีขึ้นหลังจากปลดโอเล กุนนาร์ โซชาไปก็เชื่อว่า เกม นัดนี้นะครับระหว่างแมนยูกับอาร์เซนอลก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งนัดที่ แมนยู ไม่น่าจะแพ้นะครับแมนยูไม่น่าจะแพ้แต่จะถึงขั้นชนะหรือเปล่าเนี่ยเอายังไงดีล่ะ ก็ดูฟอร์ม ดูฟอร์มของแมนยูกับเชลซีแล้วมันรู้สึกว่าถ้าจะหวังชนะก็ต้องชนะด้วยสกอร์ที่ไม่ได้ขาดลอยมาก 1-0 2-1 ประมาณนี้ นะครับ เอางี้แล้วกันฟันธงไปแบบว่ารักพี่จะได้น้องไปเลยนะผมเชื่อว่าแมนยูไม่น่าแพ้แต่จะดีพอที่จะชนะหรือเปล่าแฟนๆปีศาจแดงลุ้นเอาแล้วกันแต่แอดมินฟันธงแบบนี้เลยนะครับให้แมนยู2อาร์เซนอล2ครับนี่คือทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลนะครับจะถูกจะแพงก็ขอให้ได้วิจารณ์เอาไว้ก่อนนะครับเพื่อสร้างสีสันในการเชียร์ฟุตบอลเท่านั้นนะครับ ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปส่วนพากย์เสียงสดคู่ไหนรอตามข่าวนะครับแต่เอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลนี่เราน่าจะได้เจอกันแน่นอนนะครับ ตี 3:15 น.คืนวันพุธที่1นะครับคืนวันพุธที่1เข้าเช้าวันพฤหัสที่2ธันวาคม สวัสดีครับ